ก็คือพ่อค้าแม่ค้าที่เข้าโครงการนะคะเราชนะคนละครึ่งปรากฏว่าค่ะถูกเรียกเก็บเงินคืนรัฐหลายล้านบาทค่ะจนกระทั่งมีการติดแฮชแท็กนะ save พ่อค้าแม่ค้ากันแต่ปรากฏว่าล่าสุดนะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาชี้แจงแล้วคือที่เรียกเก็บไม่ใช่ว่าเรียกเก็บกันทุกคนนะคือพ่อค้าแม่ค้าบางคนทำผิดข้อข้อตกลงทำผิดกฎซะเองอะไรแบบนี้แต่ทีนี้มันก็มีกระแสดราม่าค่ะเนี่ยเนี่ยตามเนี้ยค่ะคุณผู้ชมคะก็ก็เออทำไมไปเรียกเก็บเงินจากพ่อค้าแม่ค้าทำมาหากินก็ยากอยู่แล้วนะพร้อมกับติดแฮชแท็กเรียกเงินคืนโครงการรัฐคือพ่อค้าแม่ค้าหลายคนนะคะที่เข้าร่วมโครงการรัฐไม่ว่าจะเป็นเราชนะโครงการมสามสิบสามรวมถึงโครงการคนละครึ่งจำนวนทั้งหมด สองพันเก้าสิบเก้า รายเขาได้รับหนังสือจากกระทรวงการคลังบอกว่าให้คืนเงินรัฐบาลเนื่องจากว่าคุณไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขนั่นเองค่ะทีนี้ร้อนถึงโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็คือนายธนกรวังบุญคงชนะค่ะก็ออกมาชี้แจงนะว่าจริงๆทุกอย่างมันมีเหตุมีผลไม่ใช่ว่าใครร่วมโครงการก็ถูกเรียกเก็บเงินอะไรแบบนี้กันหมดนะเนื่องจากว่าเขาไปตรวจสอบพบว่าผู้ประกอบการเนี่ยจำนวนหลายต่อหลายคนเลยไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของโครงการคือการจะเข้าโครงการได้เขาต้องมีกฎเขาต้องมีเงื่อนไขไม่ใช่ใครใครก็จะเข้าได้หรือทำอะไรตามอำเภอใจได้อย่างเช่นเรื่องของการร้านค้าที่รับสแกนรับสแกนปรากฏว่าแลกเป็นเงินสดให้เขาด้วยหรือว่าบางคนสแกนเงินเต็มจำนวนวงเงินเลยคือจริงๆมันต้องคนละครึ่งไงแต่ว่าเอาแบบเต็มวงเงินเลยและร้านค้าออนไลน์หลายร้านค่ะรับสแกนซื้อขายข้ามจังหวัดคือมันไม่ได้ไงคะมันต้องอยู่ในพื้นที่เดียวกันหรือว่าบางรายอยู่นอกพื้นที่ในเวลาใกล้เคียงกันอะไรแบบนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะคะมันไม่สอดคล้องกับการที่เราให้เขาขึ้นทะเบียนเอาไว้ซึ่งทางด้านของผู้ประกอบการที่ได้รับหนังสือก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ไม่ใช่ว่าจะโหเอะอะก็ยึดกันเลยไปอุทธรณ์คำสั่งกันได้ค่ะแล้วก็แสดงหลักฐานให้ทบทวนผลการพิจารณาเพื่อเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งซึ่งใครฝ่าฝืนหลักเกณฑ์หรือเงื่อนไขมันมีโทษในกฎมันบอกอยู่แล้วมีโทษตั้งแต่การระงับสิทธิ์การใช้แอปพลิเคชันถุงเงินชั่วคราวนะคะจนถึงกระทั่งการดำเนินการตามกฎหมายก็อยากจะฝากย้ำเตือนไปยังผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการนะคะอย่าไปทำธุรกรรมอะไรที่มันมีความเสี่ยงที่จะผิดข้อตกลงเลยค่ะเพราะว่าคุณอาจจะเสียสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการหรือว่ามาตรการอื่นๆของภาครัฐในอนาคตเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าตอนนี้นะมาตรการเออเขาเรียกว่าอะไรอะโครงการคนละครึ่งเฟสสามตอนนี้ก็มีข่าวดีมาบอกเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
อืม
ใครที่ใช้รถไฟฟ้าเอ่อใต้ดินบนดิน บีที
ค่ะ
เอส เอ็ม อาร์ ที เขาใช้ได้แล้วนะ
อืม
ครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง